รีบรอ
ไปปิง
ไม่อยากเสี่ยง
ปิงสวยปะ เหล่ามีแล้วอยู่ดู
Op 4 eliminated.
นั่นแหละ พี่ยังไม่อยากเสี่ยงเลย
Mission successful.
เดี๋ยวตายคู่แม่งปัญหาอีก เอามาเล็งพี่อยู่เฮียว่าแล้ว
เออสโมกวีเด็กดี ปะ
อยู่ตรงนั้นแหละระเบิดอ่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อย ของแหละ
เอาไม่เห็น เอาปอนปอนสมองที่กูหน่อยไม่ยัง โอ้โหไม่กันหรอ
You have located a bomb.
ห้องแล้วเหรอ เป็นน้องน้องรู้ไหมเนี่ยว่าปืนพี่เนี่ย
Tagging the bad guys.
Bomb has been located. Op 4 last operator standing. Op 4 eliminated. Op 4 last operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful. Op 4 last stop standing.
I'm reloading. My turn!
Bomb has been located.
เด็กเฝ้า เด็กเฝ้า
Reloading!
Down to 15 seconds. Time expires in 10 seconds. One friendly operator remaining.
Come on out!
4 last stop standing.
ขวา ไว้
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
สวย เจ๊แค่
Stop standing.
เฮ้ยเจ๊แค่
Op 4 neutralized.
เอา
Mission successful.
ไม่อยู่ข้างๆปืนนี่คืออะไรละ เฮ้ย
Reloading!
ไม่นะ
Collie, come do your ability on the garage.
ปิงมีใครอีก
Collie!
อ่ะ สวย โอ้
หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว
You have dropped the defuser.
ไหวควาย
โอเคผมแต่มาได้นิดนึง เฮ้ยโอ้เหี้ยมีกล้อง
10 seconds to go. Op 4, last stop standing. 5 seconds remaining.
She walk through, she walk through behind below. Nice one.
Victorious. Hostiles eliminated.
กูไม่บังมึงกูไม่บังมึง เอาได้เฉยโมซี่
โห
ขอโทษ <laughs> ขอโทษ
ปืนแม่งก็ดีดชิบหายในปืนพี่เนี่ย ขนาดกูปรับซะเหี้ยเลย ดีดจนก็ยิงไม่ได้เลยเนี่ย
Op 4 last stop.
ไม่จำเป็นต้องวางสโมกเพราะว่าฉันน่ะแข็งแกร่งยังไงล่ะ
Defuser is active. Protected at all costs.
พูด
ข่วยเอ้ย
ไม่น่าพูดอ่ะ
Friendly, last operator standing.
ไม่น่าพูดอ่ะปอนมันรอ
Bomb.
อยู่ไหนปอน โอเค
Op 4 neutralized. Mission successful.
นี่แหละปอนสิ่งที่พี่ถนัดที่สุด คือการลัชเข้าไป
ต้องละ
Friendly, last operator standing.
บาย
นิ่ม
Friendlies victorious.
นิ่มนิ่ม
Hostiles eliminated.
เห็นตั้งแต่ไกลๆแล้ว
เอ้ยมิลาไม่บังกูเหล่ามิลาล่วงเลยเดี๋ยวกูใส่
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มันเป็นตาย
เฮ้ย
You have located a bomb.
แน่แน่ทันทัน
กูไม่โดนวะ โคตรนี่มีใครจอดเลยจริงดิเหงานะ เหงานะเพื่อน สวยๆไปแต่คนหิว มาเลยอำนาจมืดแห่งคนหิว เอ
Op 4 eliminated.
อ
Mission successful.
พอใจป่ะ
ไปเลยอำนาจมืดแห่งคนหิว ซ้าย สวย หน้าด้านหน้าด้านหน้าทน หน้าด้านหน้าทน หน้าด้านหน้าทน โอ้
คิวตายอ๋อตายเหรอ่ะ
โอ้มีเขา ไม่ตายไม่ตาย
Be advised,
เฮียเปลี่ยนเพื่อนตายแล้วนะ วัดไปได้วัด อันนี้ไปได้
Op 4 eliminated. Friendly mission
เอ้ามึงตายเหรอ
ยีรักกูไม่ลุก ไม่ตาย ยีรักกูไม่ลุก
ไอ้เหี้ยพวกมึงเอาคนละคิวกันเลยนะไอ้สัส
เข้ามามันเจ็บไม้นะไอ้หนุ่ม เข้ามามันเจ็บนะไอ้หนุ่ม อุ้ย โอ้โห
เข้ามามึงเจ็บนะไอ้หนุ่มเข้ามามึงเจ็บนะไอ้หนุ่ม
เจ็บนะเจ็บนะเจ็บตายนะ
เอาลาช็อต
4, last operator standing.
แต่เชื่อนอกซ้าย
โอเคเป็นติดตายแล้ว ปาระเบิดซะขนาดนั้น
One Op 4 remaining.
โจตายเหรอ เอ้าพี่จิว
ไอ้เปีย เยอะจิ้ว
ไอ้เหี้ยแล้วกูเล่นตัวนี้ไว้สัตว์
โอเค เฮ้ย
เอ้ยห้องเคลียร์ห้องเคลียร์ห้องเคลียร์ ห้องซ้ายเคลียร์เข้าได้
One Op 4 remaining.
เออนั่นแหละห้องนั่นแหละ
หรือวิจิ้วหรือวิจิ้วหรือวิจิ้ว
อ๋อใช่เหรอ โอ้ เจ็บ เจ้ย พกพก เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โหโคตรเก่งอ่ะ
Bomb defused.
สเต็ปสเต็ป
Mission successful.
ยิงกันไม่ตายไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนกูโลก
ต่างคนต่างยิง อ๋อตรงเนี้ยน่ารำคาญอะไรเงี้ย
สวย หนึ่งตัวไปดิ
เฮ้ยมีอีกอันหนึ่งว่ะ
เจอแล้ว
บันไดให้อยู่นะจ๊ะ
เออ วันแท็บไป
ไปมีแฟลช
เฮ้ย มา มาแล้วเข้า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 มาแล้ว ยิงมึนหนึ่งที ยิงมึนสองที
Op 4 found a bomb. You must defend it.
เฮ้ย อยู่มุมเลย ไว้
One Op 4 remaining.
เออ
Op 4 eliminated.
ก็จะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียยังไม่ได้โดนซีโฟเลยแล้วคีบีมาทางเดินมาทางเดิน ปอนโดนคีบีตรงบันไดอ่ะ
อุ้ยเกือบตายกูวิจิวแม่งกูเห็นตัวดำๆพอดี